สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ใน Tukky Review EP ที่ สิบสาม ค่ะ แอบตกใจตัวเองเหมือนกันนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าตุ๊กจะทำคลิป YouTube ได้ถึง อี พี ที่ สิบสาม แล้วค่ะ จริงๆ อี พี นี้ไม่อยากจะทำนะคะ แต่ว่าโดนบังคับจากผู้จัดการค่ะ ผู้จัดการบอกว่าถ้าไม่ลงคลิป YouTube จะไม่ให้เงินเดือนค่ะ ตุ๊กก็เลยจะต้องรีบทำ อี พี นี้ขึ้นมาทันทีค่ะ อี พี นี้นะคะ ตุ๊กจะพามารู้จักกับ New Suzuki Swift จี แอล Next กันค่ะ ดูสิคะว่ามันมีอะไรแตกต่างกว่าเดิมตรงไหน แล้วก็เพิ่มออปชันอะไรให้เรากันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจะพามาดูนะคะ Swift Next ค่ะ จี แอล Next นะคะ เป็นตัวกลาง เพิ่มเติมขึ้นมาสิ่งที่เพิ่มมาอย่างแรกคือ สเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตด้านหน้านะคะ รอบคัน สเกิร์ตของเขาเนี่ย ผิวสเกิร์ตจะเป็นเอ่อผิวดำด้านนะคะ ตัวสเกิร์ตเป็นด้านค่ะ แต่ว่าจะมีขีดด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็ยังแถมสติกเกอร์เห็นไหมคะ สติกเกอร์ด้านข้าง ตัวนี้นะคะ ไม่ว่ารถจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร สเกิร์ตกับสติกเกอร์ก็จะเป็นสีนี้นะคะ คือสีดำแดงตัดกันค่ะ สีขาวเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ขึ้นมากๆเลย แล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน มีสเกิร์ตให้เหมือนกันค่ะ มุมซ้ายแล้วก็มุมขวา สองจุดแบบนี้เลยค่ะ สีขาว สีน้ำเงิน สีแดงสวยมากๆเลยค่ะ ด้านข้างฝั่งคนขับก็มีเหมือนกันนะคะ จากเดิมนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เป็น Swift จี แอล Plus นะคะ ตัวนี้จะกลายเป็น Swift จี แอล Next นะคะ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาท ก็คือมีสเกิร์ตรอบคันภายนอกค่ะ ส่วนภายในนะคะที่เพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าคิ้วตกแต่งประตูนะคะ ตัวนี้จะให้เป็นเคปล่ามาเลยค่ะ ลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ แพนกล้องมาทางนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะมีหน้าจอสัมผัสให้ เจ็ด นิ้วด้วยค่ะ นี่ค่ะ น่ารักตะมุตะมิมากๆเลย คิ้วคอนโซลด้านบนค่ะ คิ้วคอนโซล ลายคาร์บอนนะคะ ยังไม่พอนะคะ ด้านนู้นก็มีค่ะ เห็นไหมคะ ให้มาแบบจุกๆ เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือสวยขึ้นแล้วก็ราคาสูงขึ้น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ก็คือมีหน้าจอ มีแคปล่านะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ด้านข้าง ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็สเกิร์ตรอบคัน แล้วก็สติกเกอร์นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ New Suzuki Swift Gl Next นะคะ ตัวนี้นะคะตุ๊กไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ตุ๊กมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอให้ลูกค้าด้วยนะคะ โปรโมชั่นของตุ๊กก็คือใช้เงินออกรถเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือสามารถเลือกผ่อนระยะยาวนะคะ ได้ที่ เก้าสิบเก้า งวด เก้าสิบเก้า งวดอยู่ที่ค่างวดประมาณ ห้าพันสองร้อยหกสิบสี่ บาทนะคะ ก็คือระยะเวลาของเขาก็คือ แปด ปี สาม เดือนค่ะ สามารถเลือกผ่อนยาวๆได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีคำถามสงสัยสามารถถามตุ๊กได้เลยนะคะ ได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นให้เลยค่ะ แล้วก็สีรถนะคะยังเหมือนเดิมค่ะ จะมีทั้งหมดให้ หก สีด้วยกันนะคะ สีแรกค่ะ หนึ่ง สีขาวค่ะ สีขาวต้องบวกเพิ่ม ห้าพัน บาทนะคะ สีที่สองค่ะ สีเทาดำค่ะ สีที่สามนะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ สีที่สี่ สีเทาค่ะ สีที่ห้า สีแดงนะคะ และสีที่หกค่ะ สีน้ำเงินที่อยู่ข้างๆตุ๊กนี่เลยค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้โปรโมชั่น หรืออยากดูภายในรถหรือจุดไหนที่เพิ่มเติม หรือมีคำถามสามารถแอดไลน์มาหาตุ๊กได้ตลอดเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ขอเป็น อี พี สั้นๆดีกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ที่ สิบสี่ ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ